เช็คผลการแข่งขัน วีลีก สาวไทยลงสนามตัวจริง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอล วีลีก ดิวิชั่น 1 ประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล 2021-22 นะครับ วันที่ 24 ตุลาคม 2564 เป็นการแข่งขันในนัดที่ 4 มีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่นะครับ JT มาเวลัสแชมป์เก่ากลับมาส่งทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วทีมชาติไทยลงสนามในช่วงเซตที่ 2 รวมไปถึงเป็นตัวจริงในเซตที่ 3 ด้วยนะครับ บุกเอาชนะไซตามะอาเกโอเมดิกไปได้ 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-23 25-18 และ 25-20 นะครับ ทัดดาวทำไป 3 คะแนนและ JT ยังทำผลงานชนะ 4 เกมรวดนะครับนำเป็นจ่าฝูงต่อไป คุโรเบะอาคาไฟลี่เกมนี้ไม่มีชื่อของพิมพิชยาก๊กรัมบีหลังทีมชาติไทยนะครับ รวมถึงยังไม่มีชื่อเมเลเต้รุตนะครับ บีหลังสหรัฐอเมริกา ส่วนผลงานของทีมนะครับ แพ้ให้กับโอกายาม่าซีกัน 0-3 เซตนะครับ คุโรเบะผลงานย่ำแย่นะครับ แพ้เป็นเกมที่ 4 นะครับ ส่วนทางด้านเดนโซเอริบี้ได้ส่งจรัสพรบรรดาศักดิ์ลงสนามเป็นตัวสำรอง และผลงานของทีมยังบุกไปพ่ายให้กับฮิซามิสึสปริงอีก 1 เกมด้วยสกอร์ 1-3 เซตนะครับ รวมผลงานเดนโซชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 คะแนนเท่าเดิมนะครับ ส่วนทีมที่มีนักกีฬาทีมชาติไทยอย่างโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซียังส่งหัตถยาบำรุงสุขลงเป็นตัวจริงเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันนะครับ รวมไปถึงเคลซี่โรบินสัน หัวเสาสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าผลงานของทีมยังไม่ดีขึ้น บุกไปแพ้ให้กับ PFU Blue Cat 1-3 เซตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปกันบ้างนะครับ ในอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ 30 ตุลาคม 2564 10:05 น. JT มาเวรัสพบคุโรเบะอาคาไฟลี่ 11 นาฬิกาโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีพบฮิซามิสึสปริง 11 นาฬิกาฮิตาชิอัสเตโมริวาเล่นะครับ พบเดนโซแอริบี้ 11 นาฬิกาวิกตอรินะฮิเมจิพบ NEC Red Rocket 12 นาฬิกา PFU Blue Cat พบไซตามะอาเกโอเมดิก 12 นาฬิกาโอกายาม่าซีกันพบโทเลแอโร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ช่างยอดนำมาฝากทุกคนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆนะครับ ที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ